สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนจะไปรับชมมาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะคะ ก่อนจะไปฟังงวดนี้นะคะ ไปสรุปผลงวดที่แล้วกันก่อนนะคะงวดที่แล้วนะคะ ก็จะให้เด่นอยู่ที่ 3 วิ่ง 9 แล้วก็วิ่ง 2 นะคะ ก็จะเข้าเด่น 3 3 1 1 3 นะคะ ถือว่าน่าจะโอเคนะคะ ไปสรุปผลงวดต่อไปกันเลยค่ะ งวดนี้นะคะ แอดก็จะให้เด่นอยู่ที่ 1 วิ่ง 7 แล้วก็วิ่ง 9 นะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ 1 นะคะ แอดก็จะให้ 1 0 0 1 1 2 2 1 1 3 3 1 1 9 9 1 นะคะ 7 ก็จะให้ 7 0 0 7 7 1 1 7 7 4 4 7 แล้วก็ 7 8 8 7 นะคะ 9 ก็จะให้ 9 0 0 9 9 1 1 9 9 4 4 9 9 6 6 9 นะคะ ไปดูตัวที่แอดชอบนะคะ ว่าจะมีตัวไหนนะคะ 1 แอดก็ชอบ 10 10 กับ 12 นะคะ 7 ก็จะชอบ 78 78 กับ 71 นะคะ 9 นะคะ ก็จะชอบ 96 กับ 90 นะคะ ชอบเป็นการส่วนตัวนะคะ ใครที่ชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ ไปดูชุดเบิ้ลกันเลยนะคะ ชุดเบิ้ลก็จะมี 11 77 แล้วก็ 99 นะคะ ชุด 3 ตัว ชุด 3 ตัวนะคะ แอดก็จะเจาะให้ 810 771 496 แล้วก็ 179 นะคะ ก็จะสรุปได้ประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ท้ายนี้ก็ขอให้ FC มีแต่ความโชคดีนะคะเฮงๆปังๆนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ทางช่องนำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทาง มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็ไม่ว่ากันนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ